สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม L จาก Channel Mister L ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับอาจจะโผล่มาแปลกๆนิดนึงครับก็ต้องบอกตรงๆว่าอันนี้เป็นคลิปโฆษณาที่ทาง cloudphone เจ้าใหม่เจ้าหนึ่งที่ชื่อว่า ugphone เนี่ยเขาจ้างมาให้ผมทำนั่นเองครับผมอ่ะก็บอกกันตรงๆตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมามีหน้าที่มาโปรโมทสินค้าของเขานั่นเองฮะ เพื่อนๆหลายๆคนที่เล่น ROX เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็คงจะทราบกันดีครับว่าเกมของเราเนี่ยมันแทบจะบังคับให้เราต้องเปิดบอทยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่คนไหนนะครับที่เพิ่งมาเล่น ROX ตอนนี้เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าทำไมการ์ดเราไม่ค่อยตกหรือเลเวลเราไม่ทันคนอื่นทั้งที่เรา active ทุกวันเลยเนี่ยเหตุผลหลักๆครับมันมาจากการที่คุณไม่ปล่อยบอทฟาร์มหลังโอดินหมดนั่นเองครับ มันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่น ROX เนี่ย ขาดไม่ได้จริงๆมันจำเป็นต้องมีนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะปล่อยบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย จะเอาโทรศัพท์เรามาเสียบสายชาร์จเอาไว้ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับมันไม่คุ้มเกี่ยวกับพวกค่าเสื่อมสภาพของโทรศัพท์เราอะ ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัว cloudphone ดีกว่าเพราะว่าผู้เล่นเก่าๆทุกคนครับเขาจะใช้ cloudphone แบบนี้นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าสะดวกจะไปใช้ยี่ห้อไหนนั่นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกไม่ได้บังคับกันนะครับวันนี้ก็มาเสนอทางเลือกให้กับเพื่อนๆเฉยๆเนาะ เพื่อนๆทุกคนจะรู้สไตล์ของผมดีครับคนอย่างผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปลองอะไรมาจริงๆอ่ะก็คงไม่กล้าเอามาพูดครับอ่ะสำหรับตัว ugphone ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งละประมาณสัปดาห์หนึ่งได้ก่อนที่ผมจะเริ่มอัดคลิปนี้นะครับผม แล้วด้วยความที่ผมเองเนี่ย มีโทรศัพท์ที่เป็น Android จะเป็นตัว Samsung เอส ยี่สิบสอง Plus กับตัว iPad ตัวหนึ่งครับที่เป็น iOS ครับทำให้ผมเนี่ยเห็นข้อดีข้อเสียอะไรบางอย่างของเจ้า ugphone ตัวนี้เทียบกับ cloudphone เก่าๆยี่ห้ออื่นที่เขาเป็นเจ้าตลาดนะครับอันนี้ก็เอามาบอกกันตรงๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไปเห็นคลิปโฆษณา ugphone จาก YouTuber Channel อื่นผมกล้าบอกได้เลยว่าไม่ได้ยินใครก็พูดแบบนี้แน่นอนครับเพราะว่าอันนี้นอกสคริปต์ สิ่งหนึ่งครับที่เพื่อนๆที่ใช้ iPhone เจอกันก็คือพวก cloudphone ยี่ห้อเจ้าตลาดที่ออกมาก่อนอ่ะอันนี้อาจจะบอกชื่อตรงๆไม่ได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเป็นตัวแรกขึ้นต้นด้วยตัว R ไอ้เจ้าตัว R เนี่ย ปัญหาของมันก็คือคนเล่น iPhone มันจะไม่มีแอปแบบไม่มีเลย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเข้าไปดูตัวละครเราครับมันต้องเข้าผ่านเบราว์เซอร์ มันอาจจะมีบอกว่าให้โหลดแอปแต่พอเรากดโหลดแอปปั๊บมันจะกลายเป็นว่าโผล่มาเป็นเบราว์เซอร์อยู่ดี เราจะไม่มีแอปเข้าไปตรงๆได้ครับเวลาจะกดซื้อกดอะไรต่ออายุตัว phone เนี่ยคือก็ต้องมาใส่เลขบัตรใส่อะไรใหม่มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ใช้เงอะงะเข้าแอปก็ช้าค่อนข้างวุ่นวายครับบอกตรงๆเลย ทีนี้เนี่ยใหม่กว่านี้เนี่ยมันจะมีเจ้าหนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว L สำหรับไอ้เจ้านี้เนี่ยครับคือเขามีแอป แต่แอปโหลดมาเปิดไม่ได้คุณจะต้องไปทำอะไรหลังบ้านนิดหน่อยก่อนมันถึงจะเข้าได้ครับก็เรียกได้ว่าแอปมันนะไม่ได้ถูกรองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัว App Store ของทาง Apple นั่นเองครับผมมันจะต่างจาก ugphone ที่ผมเอามานำเสนอเพื่อนๆวันนี้ครับ อ่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้แหละครับ เขามีอยู่ใน Google Play และมีอยู่ใน App Store ด้วยซึ่งเป็นแอปที่ ได้รับการรองรับครับคุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยแค่โหลดมาปุ๊บ ลงโทรศัพท์ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ก็จะมีแบบเรียกได้ว่าเป็น cloud phone ที่มีแอป native บนเครื่องเราเลยเวลาเรามีแอปอะไรอย่างนี้เนี่ยมันสะดวกกันเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจะโหลดไปลองนะครับ ก็อยากให้เอาไปลองก่อนครับ จะมีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปของผมเลยครับผมอันนี้ก็สามารถกดไปโหลดได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย search เข้าไปเองครับ ก็อยากจะให้ใส่โค้ดสักนิดนึงครับผมจะเป็นโค้ด ROX Mister L ครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนิดหน่อยกับเป็นค่าขนมให้กับ Mister L ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันก็รบกวนสักนิดเสียเวลาสักหน่อยนะครับ ลองใส่ไอตัวโค้ดตัวนี้ไปเพื่อให้เป็นค่าขนมของผมก็ดีเหมือนกันครับอ่ะถือว่าสนับสนุนช่องของ Mister L ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองขึ้นมาจริงๆ วิธีโหลดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะเปิดราคาให้เพื่อนๆดูก่อนครับว่า ตอนนี้เนี่ยครับเขามีลดราคาอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองฟรี มันจะมีให้ลองสี่ชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็ราคาของเขาตอนนี้เนี่ย มันจะตกประมาณ เจ็ด วัน หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญโดยประมาณ ซึ่งตีเป็นเงินไทยอ่ะมันจะประมาณ แปด บาทเศษๆเท่านั้นเอง ซึ่งมันจะถูกกว่านี้อีกถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยซื้อวันที่เยอะขึ้น แต่อันนี้พูดตรงๆนะครับ แนะนำว่า ลองใหม่ๆอย่าเพิ่งซื้อเยอะ อาจจะเอามาแค่สี่ชั่วโมงลองเข้าไปดู feel ดู interface อะไรมันก่อนหรือว่าสัก เจ็ด วันครับ เพื่อที่จะดูว่าเออมันหลุดมันอะไรไหมเท่าที่ผมใช้มาไม่มีปัญหาเรื่องหลุดเรื่อง lag อะไรเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยราคามันเอาจริงๆถูกกว่าข้าวกะเพราอีก ผมว่าเอาไปลองหน่อยตอนที่แบบคาวเราใกล้ๆหมดแล้วเนี่ยก็ไม่เสียหายใช่ไหมครับอ่า โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการลงแอป แล้วก็การลงทะเบียนอะไรต่างๆกันครับ ก่อนที่เราจะโหลดแอปมาใช้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยผมขอรบกวนนิดนึงก่อนแล้วกันครับผม ตอนนี้นะครับผมมีลิงก์เป็นส่วนลดครับผมอยู่ที่ทางใต้คลิปของผมเลยครับ ซึ่งก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับลองกดเข้าลิงก์นี้ไปก่อนอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะโผล่มาเป็นหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดลงทะเบียนแล้วแต่ว่า เพื่อนๆเนี่ยจะไปสมัคร ไอ ดี ในโปรแกรมมันเนี่ยจะใช้เป็น Gmail หรือว่าจะใช้เป็นตัว Facebook นะครับ ให้เราใช้ไออันนั้นที่เราจะไปสมัคร ไอ ดี เนี่ยลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะรับส่วนลด on top อีก สามสิบห้า บาทนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะโหลดแอปนี้มาลองนะครับ หรือว่ามีใครสนใจเนาะก็ให้เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ตามเครื่องของเราได้เลยนะครับผม เปิดมาเสร็จปุ๊บ ให้เรา search หาตัว ugphone ด้านบนนี้ ก็จะมีตัวแอปของเขาโผล่ขึ้นมาครับ แล้วเราก็กด install เพื่อลงได้เลย อ่ะหลังจากลงเสร็จแล้วครับ เราเปิดตัวแอปขึ้นมา กด start ครับผม แล้วเราก็ให้ทำการลงทะเบียนตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนคนไหนเนี่ยมี อีเมลเป็น Gmail อยู่แล้ว หรือว่ามีตัว Facebook Account นะครับ ก็สามารถกดลงทะเบียนอัตโนมัติตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปกดยอมรับอีกแค่ที่สองที่ ทางตัวแอปเนี่ยมันก็จะสร้าง ไอ ดี ให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่พอดีเนี่ยผมมี ไอ ดี อยู่ละ ก็จะเป็นตัว Google นะครับ ซึ่งสามารถล็อกอินได้เลย อ่ะล็อกอินเสร็จก็จะโผล่เป็นหน้า cloudphone ตรงนี้เนี่ยแหละครับผม โอเคครับ สุดท้ายนะครับจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆของผมเองครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แค่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้โทรศัพท์ Android เนาะ คือหลายๆ ครั้งผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องแบบไปเล่นบนรถไฟฟ้าระหว่างไปทำงานหรือกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแบบโอดินเต็มต้องไปเผาโอดิน มีจังหวะต้องไปแบบไปเก็บหญ้าไปตกปลาอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมชอบทำอย่างหนึ่งเลย ก็คือผมจะใช้ Cloud Phone นะครับ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามที่ผมมีตอนนั้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็น ugphone เนาะ เปิดเข้ามาครับผม จากนั้นเนี่ยผมจะทำเป็น Split Screen ครับ ให้เรากดที่ตัว สาม ขีดตรงเนี้ย เสร็จแล้วมากดที่ตัวแอปครับ แล้วเราก็ Open เป็น Split Screen View เราจะสามารถเปิดขึ้นมา สอง จอได้ ทีนี้ในไอจอที่ สอง ครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไปดู YouTube หรือเอาไปอะไรก็ได้ครับ ซึ่งผมสารภาพตรงๆว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยดู YouTube หรอกครับ หลักๆแล้วอ่ะผมจะเอาไปดูฟุตบอลครับ ฟุตบอลตามช่องทางธรรมชาตินะแต่ดูตรงไหนก็บอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะโดน YouTube เล่นงานเรื่องลิขสิทธิ์เอาอ่าแต่อะไรประมาณนั้นครับ คือเราสามารถทำสองจอแบบนี้ได้เพราะว่าคือตกปลาเก็บหญ้านานๆมันก็เบื่อใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีไลน์หลาย ไอ ดี นะครับ อาจจะมีด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่แหละครับ จะดีหรือไม่ดีครับผม คุณมีcloudphone อย่างนี้เนี่ย คือมันสามารถล็อกอินไลน์ ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งได้ แล้วก็ใช้ ไอ ดี หลักที่อยู่ในโทรศัพท์คุณที่มันไม่ใช่ cloud ได้นะครับอ่ะทีนี้สมมติว่าผมดู YouTube แล้วนะครับเปิดเปิดคลิปอะไรดูก็ได้เป็นคลิปของ Mister L อะไรสักอย่างนะครับอ่ะสามารถเปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ผมเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมไปพร้อมๆกันได้ ผมตกปลาไปหรือว่าเก็บหญ้าไปพร้อมๆกันได้ครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆถนัดขวาไม่ถนัดผมเงี้ยก็มันสลับได้ปุ๊บแค่เนี้ยเราก็จะสามารถที่จะดู YouTube หรือว่าผมชอบดูบอลดูบอลพร้อมกับเล่นเกมได้ เราทำสองจอพร้อมๆกันได้เลยครับ เป็นอะไรที่ผมชอบทำบ่อยๆเลยแหละ ทีเนี้ยหลายๆคนอาจจะบอกผมว่าเฮ้ยแล้วเราเปิดแอปเกมเฉยๆมันก็ทำ split screen ได้เหมือนกันนี่คือทำได้ครับ อันนี้ไม่เถียงครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำผ่าน cloud เงี้ยเราเปิดเกมผ่าน cloud ตัวประมวลผลมันอยู่ที่ใน cloud ครับพอมาอยู่ที่ใน cloud ปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าโทรศัพท์เรามันไม่ต้องประมวลผลเกม มันจะกินแบตกินทรัพยากรเครื่องน้อยกว่า มันจะเครื่องไม่ร้อนนะครับผมอ่ะซึ่งผมก็จะถนัดอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาเราเก็บหญ้าเราอะไรเราแค่กดกดกดอะไรนิดหน่อยเงี้ยครับ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว ซึ่งเราแบ่งจออย่างเงี้ยมันกดได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ก็อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเท่าไหร่ โดนบังคับแบบต้องเล่นอยู่บนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยลองเอาไปทำกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจจะโหลดไอตัว ugphone ตัวเนี้ยไปทดลองใช้นะครับ อย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใส่โค้ดเนี่ยจะมีโค้ดเป็น ROX Mister L อยู่อ่ะใส่ตรงนี้ไปด้วย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้channel ของ Mister L แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วยังไงเนี่ยเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ